สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ถ่ายทำละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราเห็นควายนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้ถ่ายในรถค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กองถ่ายอยู่ที่นู่นนะเจ้าค่ะ วิวภูเขาทิวทัศน์สวยงามเจ้าค่ะ เดี๋ยวยังไงจะเจาะภาพมาให้ดูอีกนะเจ้าค่ะ ได้แล้วปะตอนนี้บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาถ่ายทำละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวเด้อจ้า ตอนนี้เดี๋ยวฮอนเบิ่งบรรยากาศรอบๆเป็นหมดเห็นเขาบ่พี่น้อง
ค่ะ
นครนายกค่ะ
ค่ะ
อีกจักหน่อยนึงจะไปที่นาไทยนาตายของน้องตายอรไทย
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้ทายอยู่ที่ป้าเฉยก่อนบ้านป้าเฉย มีธรรมชาติมากขนาด เห็นภูเขาบ่มีหัวคือยังทางชัยภูมิแหละพี่น้อง แต่ว่าทางพี่จะเป็นภูเขา แต่ชัยภูมิก็มีเขาคือกัน แต่ว่านาพิมพานั่นบ่มีเขา <laughs> มีแต่เนิน <laughs> ตอนนี้เขาก็ย่างไปหารถก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะย้าย location ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ชุดคุณแม่นะคะชุดคุณแม่
คุณแม่ค่ะก็เป็นกระเป๋าเพิ่นจัดให้ค่ะ
จ้า
อันนี้ก็กระเป๋าคุณฝนค่ะ อันนี้ก็ตาแย่ค่ะ เอาไปนำ
ค่ะ
อยู่ในรถจานเพิ่นฮ้อน ก็เลยเอาแย่ใส่กระตาไว้นำไปพี่น้องเขาก็ค่อยๆย่างไปนะคะ เพราะว่าจะต้องเปลี่ยน location เนาะถ่ายตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายที่นาไทยนาตายเนาะรีสอร์ทของน้องตายอรไทยเนี่ยเขาก็ย่างไปกับพี่ปลากล้วยเนี่ยพี่น้องคิดฮอดไอ้บ้านธรรมชาติอยู่นาคือกันเนี่ยคือกันคักเนาะค่ะมีน้ำในน้ำคลองนะฝั่งนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาคือกันน้ำคลองธรรมชาติ ตอนนี้เขาย่างไปเรื่อยๆย่างไปหารถด้วยจ้าตอนนี้เขาก็มาฮอดนาไทยนาตายนะคะรีสอร์ทของน้องตายอรไทยเนาะตอนนี้ก็ย่างเข้ามาตรงข้างหน้ายังไม่ทันได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวค่อยไป insert ภาพนี่บริเวณมาฮอดรีสอร์ทของน้องตายอรไทยแล้ว แล้วก็เป็นจิตไทยไอละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวกันอยู่ที่นี่เนาะจ้า เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
แต่งชุดแม่ไม่รอเลยเหรอ
อ๋ออันนี้ฉากตั้งแต่ตอนเช้าจ้า เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ ใส่หน้ากากก่อนเด้อก่อนเข้าไป เพราะว่าเพิ่นใส่หน้ากากกัน <laughs> ต้นอย่างน้อยได้ นี่ดิต้นที่กินกระลาบ
ไม่เรียกต้นอะไรหรอ
ต้นอย่างก็ มันอยู่ในปากนี่แหละเอิ้นว่าถือ
ไปดูใกล้สิ
นี่นะกินกระลาบ
ต้นอะไร
ต้นบักตูมเหรอ <laughs> เออเนี่ยเบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วย หน่วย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 เห็นหน่วยบ่ ต้นอย่างพี่น้อง
แล้วมีลูกด้วยเหรอ
เออก็จังว่าเพิ่งเห็นคือกัน
อืม